ตอนนี้เรามากันนะครับกับโปรเจกต์งานแสดงในรอบ 4 ปีของพัคยูซอนถ้าจำกันได้นะครับหายไป 4 ปีเลยนะฮะเรื่องอะไรจำได้ไหมฮะว่าเขาหายเพราะอะไรและตอนนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งกับเรื่องอะไรติดตามครับ เอาละนะครับอัปเดตข่าวดีของพัคยูซอนกันหน่อยดาราศิลปินคนดังจากเกาหลีใต้นะครับล่าสุดนะครับก็สวมโปรเจกต์นะฮะเป็นหนังอินดี้นะครับหนังนอกกระแสที่มีชื่อว่า Make an Offering to Evil นะครับถ้าแปลตรงๆก็ยื่นข้อเสนอให้กับซาตานเนี่ยนะครับ นี่ถือว่าเป็นผลงานการแสดงครั้งแรกในรอบ 4 ปีของเขา ปีนี้เขา 34 ปีแล้วนะครับนับตั้งแต่ Lucid Dream นะครับเมื่อปี 2017 ที่ต้องยอมรับนะครับว่าถ้าเกิดไม่เจอกรณีฉาวถ้าจำกันได้นะครับผมถือว่าเขาเนี่ยถือว่าเป็นพระเอกแถวแนวหน้าของวงการบันเทิงเกาหลีเลยนะครับแล้วก็มีผลงานซีรีส์เรื่องนี้ดังมากนะครับซองยูควาน Scandal หรือว่าบัณฑิตหน้าใสหัวใจวาวุ่นเมื่อปี 2010 นะครับเรื่องนี้ถือว่าเป็นผลงานการแสดงแบบเต็มตัวเรื่องแรกของเขาคว้ารางวัลมากมายนะครับถือว่าเป็น รางวัลของดาราดาวรุ่งจากหลากหลายเวทีเลย จากนั้นเขาเองก็เดินสายกวาดรางวัลเกียรติยศทางการแสดงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ มีอะไรบ้างล่ะ Miss Ripley Rooftop Prince นะครับ Missing You 3 Days นะครับก่อนที่หนังเรื่องแรกนะครับอย่างเฮมูเมื่อปี 2014 เนี่ยก็โอ้โหกวาดรางวัลพระเอกหน้าใหม่แทบทุกเวทีอ่ะเดี๋ยวมารอกันนะครับผมมั่นใจแหละตอนนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็น่าจะกลับมาครองชื่อถือว่าเป็น top นักแสดงเกาหลีอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากผ่านมรสุมมา 4 ปีครับ นะครับแฟนๆซีรีส์เกาหลีหนังเกาหลีก็รอดูได้เลย